โอเค
ดูสีหน้าจับสีหน้า
ครับไม่มีอะไรครับ
เออเนี่ยเฟยเล่าหน่อยสิมีอะไรบ้างชีวิตช่วงนี้จริงๆไม่มีอะไรจะคุยกับเฟยเนี่ย
เฮ้ย
เอ
เออแต่
แบบนี้ได้
่อ
ว่า
เหรอ
จากจากจากความสนิทของ เออก็รู้แล้วเออนั่นแหละให้เฟยเล่าอยู่
อ่าก็ตอนนี้ถ้าที่ทำอยู่นะครับตอนนี้ผมทำเรียกว่าทำธุรกิจเยอะ
อ่า
ทำเยอะมากผมมีร้านอาหารที่เปิดแล้วชื่อลูลู
เออ
อ่า
นะครับมีร้านเหล้าชื่อ Black Cabin Black Cabin อยู่ทองหล่อสิบหกเพิ่ง
อื ม
grand opening เมื่อวานมีพี่ฮิวโก้เล็กมาเล่นให้
อ่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว มีทำวิตามินครับ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด beach club เป็น wellness ที่เกาะกูดครับ
หลายหลายคนมองว่ามันเหมือนเราเฟดออกจากวงการไปเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไม ไป
ไม่เคย fade เลยพี่
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่อย่าเพิ่งทิ้งผมไป
เออ
เออ
ยังอยู่แล้วก็ตอนนี้ถ่ายหนังครับถ่ายวันทองกับอิง
อืม
แล้วก็หมากปริญแล้วก็กัฟ แล้วก็ปริมมี่
ถามเขาจัดการเวลายังไงจัดการเวลาตัวเองยังไงในการ manage ทุกสิ่งอย่างที่เล่ามาเมื่อกี้
โหก็ พยายามตื่นให้เช้าขึ้นเพื่อที่จะทำทุกอย่างให้มันจบภายในวันหนึ่งได้อย่างเงี้ยแล้วก็มีคนช่วยครับหมายถึงว่ามีเลขาที่ปรึกษาแล้วก็แจกจ่ายงานให้มันแบบให้มันครบถ้วนอะไรเงี้ย
แต่ธุรกิจแต่ละอย่างนี่มันรู้สึกว่าช่องมันแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ
เวลาตาม
ใช่
เออในเรื่องการบริหารวิธีการนั่นนู่นนี่
เวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจะมีคนที่ดูแลในเรื่องต่างๆอยู่ของเฟยจะดูแบบบางอันก็จะดู marketing อย่างเดียวบางอันจะบริหารด้วยบางอันจะดูแค่ พี อาร์ อย่างเดียวหรือดูแค่ content creator อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ก็ต้องแบ่งเรื่องราวเยอะ
อย่างดูธุรกิจแล้วมันเหมือนว่าแทบจะไม่มีเวลาไปรับงานแสดงแล้วนะ
รับครับพี่ก็รับรับเรื่อยๆรับเรื่อยๆครับก็หลังจากวันทองผมถ่ายมือปืนต่อเลย
แต่ว่าเออยังมีงานยังมีรับงานแสดงอยู่
เออ
ใช่มือปืนก็เป็นพี่พุทธร่วมกับโฟคิงทำต่อครับเรื่องต่อไป
ทุกธุรกิจเราเป็นหุ้นหลักเลยไหมพี่เฟยหรือว่าเรา
เออเป็นหุ้นหลักครับ
โอ้
เป็นหุ้นหลักหมดเลยใช่เป็นหุ้นหลักหมดเลยครับ
เรียกเรียกว่าตอนนี้เรียกเตี่ยเฟยได้เลยนะฮะ
อุ้ยอย่าเรียกเสียครับ
เออ
ฝากด้วยครับอยากสักวันหนึ่งอยากจะเป็นเหมือนกันอยากจะเป็นไฮโซเฟยกับเขาบ้างเออ
เออ
อ่าเดี๋ยวมันขึ้นเป็นแบบ ซี อี โอ ใช่ไหมแบบ ซี อี โอ หนุ่ม
ซี อี โอ หนุ่มได้
อ่
เออ
อายุน้อยร้อยล้านได
า
ร้านเออฉาย
้เอออยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
ฉายาเพยแล้วนะฉายาเลยนะ
คือผมรู้สึกว่าผมทำตอนเนี้ย แล้วรู้สึกว่าอยากให้ณวันหนึ่งอ่ะมันจะได้แบบพอเงินมันลงตัวหรือธุรกิจมันเซ็ตตัวแล้วอ่ะทีนี้ผมสบายขึ้นจะได้แบบจะได้ไม่ต้องแบบโหมงานหนักเท่านี้แล้วอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ยังมีแรงก็เลยรู้สึกว่ายังทำได้
ยังมีเวลาไปถ่ายคอนเทนต์ outing
ใช่ยังมีแล้วต้องมีไปเดินป่าด้วยครับ
เออ
ต้องมีเดินป่าต้องมีทำ YouTube ด้วยใช่พยายามแบ่งเวลาตอนนี้ไม่มีวันว่างแล้ว
งงงงมากกับกับชีวิตของเฟยว่าจัดการจัดสรรเวลาได้ได้ลงตัวได้ยังไง
ใช่ก็ตื่นเช้ามากผมตื่นตีห้ามาฟิตเนสก่อนแล้วก็ไปทำงาน ใช่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าต้องทำหุ่นด้วย
ก็ยังดำน้ำอยู่
ดำน้ำดำน้ำไม่ค่อยได้ดำเลยพี่แต่ว่าอยากกลับไปดำอย่างนั้นแต่ว่า
เสียดายอ่ะเฮ้ย
เอาเสียดายอะไรอะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เสียดายอะไรฮะ
อยากไปดำด้วย
ติดตามชีวิตไงดำ
อ๋
อ๋
น้ำอืม
อ
อ
แต่ว่ายังเดินป่าปีนเขายังเล่นเซิร์ฟอยู่ครับ
เดี๋ยวเออ เออ
ยังเล่นเซิร์ฟอยู่ ก็พยายาม manage เวลาให้ได้ง่ายที่สุดเหมือนแบบเอาทำเป็นงานออนไลน์อ่ะสมมติว่าเราเราไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็คือสามารถเอาคอมไปแล้วก็ไปทำได้ทุกที่สั่งงานได้จากทุกที่อะไรเงี้ย
อ่ะชาวเน็ตเขาแซวว่าถ้าขอพระแม่อะถ้าขอคนดีๆอ่ะจะไม่ได้เจอพี่เฟยกับ
เออที่เราเล่นที่เราเล่น
ใครนะ อ่ะเรายังไง
<laughs> ใจได้ไปพูดใช่ป่ะ
เออใช่
เออยังไง
ขอคนดีๆในชีวิตจะไม่เห็นหน้าเรา
ใช่ก็ถ้าแบบขอบอกว่าโอ๊ยอยากเจอคนดีๆไม่มีอยู่ใน list
อ่า
ไม่มีเพราะเราเราไม่ใช่เป็นคนแบบเทพบุตรเนาะเราไม่ใช่แบบโห คนดีพระเอกไม่ใช่แล้วก็เป็นผู้ชายที่เล่นคนหนึ่งนั่นแหละมีมุมทั้งดีไม่ดี
ถ้าต้องขอพระแม่แล้วเป็นพี่เฟยต้องปล่อยเออต้องปล่อยไง
แบบนี้จะต้องขอแบบไหนคะเป็นเป็นยังไง
ขอพระแม่ต้องขอยังไงหรอ
เออให้ได้แบบเรา
จะให้ได้เราไป
เออได้
ให้ได้เราไปหรอ
ได้เราเออใช่
แบบเราก็ได้แบบ
แบบเรา อุ้ยก็ลองขอไปตรงๆเลย
เออว่า
ขอบคุณดีที่
เอารูปไปยื่น
เอารูปไปยื่น
ยืนเออ
ปักเลยหรือว่า
เออ
บนก็อาจจะบนให้แรงหน่อยเออ
อย่างเช่น
ของ ของต้องถึงอะไรนะ โอ้ยไม่มีคิวครับไม่มีคิวไม่มี
จริงเหรอไม่มีใครเชื่อหรอก
ขอเลย
ไม่มีใครเชื่อว่าเฟยจะไม่มีคิว
<laughs> อะไรนะ
เออ
ตีเซอร์เหรอ
เออแบบเฟยเนี่ยมาแรงมาก
ต้องแบบกล้าวใจ
เหรอจริงๆผมเป็นตีติงตองนะพี่ จริงๆไม่ค่อยไม่ได้เซอร์อะไรขนาดนั้น หรือว่าเซอร์เซอร์ลุกลุก
ลุกลุกเออมีนงมีนูนเออ
มีหนวดมีหนวดมีหนวดก็ขอบคุณที่กระแสมาครับก็อยู่มานานแล้วฮะฝากด้วยครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้ว อะไรไม่เบาอะไรอ่ะ
อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เฟยก็นี้เลยจ้า
โอเค
มาแล้วเดี๋ยวมาต่อคุณผู้ชม
อ่ะพี่ไฟไฟไฟนี้หน่อย
น้องเฟยครับ
อยากได้ตรงนี้ต้องทำไงนะ
อยากได้ตรงนี้ ขอเยอะๆ
อ่
อ่า
เฟยครับกล้องนี้นะหนึ่งสามห้าครับ
า อยากได้ทรงนี้ถวายช้าง
ครับด้วยครับ ครับ
เข้าไวผ่าน
เอาใจนะ
มาอยู่มาเรียน
หนูกลัวมัน
เออเมื่อกี้น่าจะพูดเนาะ
เห็นไหมล่ะ
ลืม แล้วบนเนี่ยต้องบนด้วยช้าง
อ่ะแรงแรงไงแรงแรงไง
แล้วก็มีช้างโคบู
โอ้ยเข้านี้แหละจ้า
เฟยตอนนี้นะ
ไหนวะ